วได้โอเค เซ็กส์กับความรุนแรงเป็นหัวข้อที่ล่อเป้าได้ดี ภาษาที่คุณใช้มันก็ชวนอิน แต่ว่าคุณยังไม่มีหลักฐานที่มันชัดเจน พิสูจน์อะไรไม่ได้หรอก
คุณต้องการหลักฐานแบบไหนล่ะคะ
รูปภาพ วิดีโอ ไม่ก็ภาพหน้าจอประวัติการสนทนาวีแชท
คลิปเสียงได้ไหมคะ
คุณมีคลิปเสียงเหรอ
มีค่ะ ถ้ามีทำไมไม่รีบบอกฉันเล่า ฉันบังเอิญบันทึกไว้ได้ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเปิดเผยดีไหม แต่ว่าเจ๋อบอกว่าต้องการหลักฐานไม่ใช่เหรอ คุณเมาแล้วนะ
ผมบอกกี่ครั้งแล้ว ผมไม่ได้เมา
แต่ฉัน ฉันเริ่มเมาแล้วอะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
อย่าไปนะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสิ
คุณอย่าเป็นแบบนี้สิ คุณเมาจริงๆนะคะ
คุณใส่ชุดนี้แล้วสวยมากเลย ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้ชายชอบผู้หญิงใส่ยูนิฟอร์ม มันสวยจับใจจริงๆ <laughs>
ปีเตอร์ หยุดได้แล้วค่ะ ฉันขอร้อง
เสียงคุณเพราะมากเลย ผมรู้ว่าคุณก็มีใจให้ผมใช่ไหมล่ะ
ปีเตอร์ อย่าทำแบบนี้ค่ะ อย่าค่ะ ขอร้องล่ะ ปล่อยฉันนะ ปีเตอร์ ปล่อยฉัน
<laughs>
ปล่อย
นี่คือหลักฐานที่ผมต้องการ ลุยส์ จัดการเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ account ปั่นข่าว ยี่สิบ รายจะแชร์โพสต์พร้อมกองสนับสนุนอีก สามพัน ถ้าเรื่องนี้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งไม่ได้ อันตรงจะตัดหัวมาประเคนหัวหน้า
โพสต์เลย
ตัดชับ
คืนวันเกิดเหตุ ฉันบังเอิญอัดคลิปเสียงไว้ในมือถือได้ งั้นจะโพสต์คลิปเสียงเดี๋ยวนี้ละค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ลังเลอยู่ แต่ตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะเปิดโปงเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง แต่ใน ซี อี เอ ยังมีนักวิเคราะห์หญิงอย่างฉันอีกร้อยกว่าคน ทั่วทั้งวงการอีกนับไม่ถ้วนในหมู่พวกเขา
ไงโซฟี
มีคนมากมายที่ต้องตกเป็นเหยื่อการคุกคามทางเพศเหมือนฉันค่ะ
เป็นอะไรไปเหรอ
เออว่าไม่มีอะไรค่ะ
โอเค เออ รถผมกำลังมาแล้วให้ผมไปส่งที่บ้านไหมล่ะ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเพิ่งเรียกแท็กซี่ไป อีกอย่างเราก็ไปคนละทางกันด้วย
ไม่ต้องเกรงใจ
อืม
ผมยินดีไปส่งที่บ้าน คุณอยู่ที่ไหนก็ทางเดียวกับผมนั่นแหละ
อืมไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
รถมาแล้ว เชิญ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เอ้ย โซฟี ไม่เป็นไรมาเถอะ
เออเออเอ่อไม่เป็นไรจริงๆค่ะ เดี๋ยวรถฉันก็มาแล้ว อีกอย่าง ถ้าแคนเซิลกลางคันมันไม่ค่อยดี ขอโทษด้วยนะคะ
โอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้
ปีเตอร์ อย่าทำแบบนี้ค่ะ อย่าทำแบบนี้
เสียงคุณเพราะมากเลย
ในหมู่นักวิเคราะห์ มีคนมากมายที่ต้องตกเป็นเหยื่อการคุกคามทางเพศเหมือนฉันค่ะ หากฉันไม่ก้าวออกมาเปิดโปงความชั่วร้ายของคนพวกนี้ จะมีผู้หญิงต้องทรมานกว่านี้ ฉะนั้นฉันยินดีเป็นคนแรกที่จะขยี้บาดแผลของตัวเอง เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนักวิเคราะห์หญิงทุกคน ที่ถูกคุกคามทางเพศ สิทธิและสวัสดิการของสตรีในที่ทำงาน ไม่ใช่แค่ควรถูกยกมาพูดถึง แต่ยังต้องการความเคารพด้วยค่ะ
หลักฐานมัดตัว
พลังของหลักฐานมัดตัว
พอมีหลักฐานก็ถูกแชร์ สองพัน ครั้ง และมีคนคอมเมนต์ สามพันคนแล้ว
ปล่อยฉันนะคะ
ไม่ได้ฉันต้องโทรหาหัวหน้าเดี๋ยวนี้
ปล่อยฉันปีเตอร์ปล่อยฉันนะ
นี่ บอกหัวหน้าด้วยนะว่ายอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ปล่อย
คุณฟังปีเตอร์ ตอนนี้คุณกำลังติดเทรนด์ในเว่ยป๋อ
เออเออ
คุณมีความเห็นยังไงบ้างเหรอครับ
คิดจะรับมือยังไงคะ คุณกำลังจะไปทำงานเหรอคะ
ได้ข่าวว่าเวลารับพนักงานส่วนใหญ่คุณดูจากหน้าตาก่อนแล้วค่อยดูความ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
คุณปีเตอร์พูดอะไรหน่อย
สามารถในการทำงาน
นี่มันเรื่องอะไร
สิครับ
จะอธิบายเรื่องนี้ยัง
พูดอะไรหน่อยครับ
และคุกคามทางเพศเป็นความจริงหรือเปล่าคะ
ไงคะ
ฮัลโหล
ปีเตอร์ วันนี้ไม่ต้องเข้าบริษัทนะ ตอนนี้นักข่าวล้อมทางเข้าบริษัทไว้หมดแล้ว